ปุ๊กลุก - นารา งานเข้า โดนบริษัทสมุนไพรแจ้งจับส่อขายของปลอม ล่าสุดแจ้งแล้ว ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ นารา เครฟ กระเทย งานเข้า ถูกบริษัทยาสมุนไพรแจ้งความจับส่อขายของปลอม หลังตรวจสอบพบทั้งคู่มีการไลฟ์ขายยาสมุนไพรจริง ล่าสุดชี้แจงแล้ว จู่ๆก็มีงานเข้านักแสดงสาวปุ๊กลุก ฝนทิพย์ และเน็ตไอดอลชื่อดัง นารา อนิวัฒน์หรือนารา เครปกระเทยเมื่อล่าสุดวันที่ 6 กันยายน 2564 สำนักข่าวไทยรายงานว่า ตัวแทนบริษัทเอินเวกรุ๊ปจำกัด ผู้นำเข้ายาสมุนไพรเหลียนหัว ชิงเวิน พร้อมทนายความ เข้าแจ้งความดำเนินคดีทั้งสองคน หลังพบว่าขายยาสมุนไพรผิดกฎหมายผ่านทางออนไลน์ วันประชาชนหลงเชื่อ หากซื้อไปบริโภคจนเกิดอันตราย โดยทางตัวแทนแจ้งว่ามีการลองสั่งซื้อมาแล้ว พบว่ายาของนารานั้นเป็นของปลอม ส่วนของปุ๊กลุกแม้ได้รับการรับรองจากอย.แล้ว แต่ยังไม่มีการอนุญาตให้ขายผ่านทางออนไลน์ เข้าข่ายผิดกฎหมาย จึงรวบรวมพยานหลักฐานมาแจ้งความผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อดำเนินคดีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดตามกฎหมาย ทั้งนี้เมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ได้อัดคลิปวิดีโอโฆษณาผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เสนอขายยาสมุนไพรโควิด-19 ที่นำไปใช้ในการป้องกันรักษาผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการติดโควิด-19 จากนั้นมีผู้บริโภคขอให้บริษัทช่วยตรวจสอบ ทางบริษัทสั่งซื้อยาสมุนไพรจำนวน1กล่อง ราคา 350 บาท ผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ที่ปุ๊กลุกแจ้ง จากการตรวจสอบพบว่ายาดังกล่าว ได้รับการรับรองจากอย.แต่ไม่ได้รับอนุญาตให้โฆษณาขายยาทางสื่อออนไลน์ การกระทำของปุ๊กลุกจึงเป็นการขายยา และโฆษณาขายยาอันเป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมายพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพร พ.ศ. 2562 ผู้ใดผลิตหรือนำเข้า หรือขายผลิตภัณฑ์สมุนไพร โดยไม่ได้รับอนุญาต ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับต่อมา ปุ๊กลุก ฝนทิพย์มีการชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมว่าจากข่าวที่เกิดขึ้น เป็นความเข้าใจผิดของบริษัท และปุ๊กลุกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆค่ะ ทางบริษัทจะออกมาชี้แจงเร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงนะคะ ส่วนกรณีของนารา เครปกระเทย พบว่าเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม มีการไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวที่ตลาดแห่งหนึ่ง โดยบอกว่ายาสมุนไพรดังกล่าว ช่วยต้านโควิด ทางบริษัทได้สั่งซื้อยาสมุนไพรดังกล่าว จากนาราผ่านทางไลน์ในราคากล่องละ 350 บาท จากการตรวจสอบพบว่าเป็นยาปลอม ไม่มีอย.รับรอง เบื้องต้นเข้าข่ายความผิดตามพรบ.ผลิตภัณฑ์สมุนไพร พ.ศ.
2562 โทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี ปรับไม่เกิน 1 ล้านบาท แต่ถ้าเป็นผู้ขายเท่านั้นโทษสูงสุด จำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 300,000 บาท นอกจากนี้ทางบริษัทเอินเวย์ยังได้แจ้งความดำเนินคดีกับอีกหลายเพจ Facebook หลังลักลอบขายยาปลอมสมุนไพรเหลียนหัวทางออนไลน์โดยผิดกฎหมาย